แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าโอเคไหมคะ วันนี้เราจะเรียนอะไร วันนี้เราจะเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นในชีวิตประจำวัน เป็นรายวิชาที่เรายังไม่เคยเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าคุณครูอยากให้เด็กๆได้ รู้เมื่อกี้เราเรียนภาษาจีนไปแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะเป็นไง
ภาษาญี่ปุ่น โอ้ my god
ดีไหมเอ่ยอยากเรียนไหมคะ
จะเป็นลม
อยากเรียนไหมคะ
อยากเรียน
วันนี้เราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นในชีวิตประจำวันก็จะเป็นคำทักทายที่เราสามารถใช้ทักทาย คุณครูหรือว่าเพื่อนๆได้ เป็นคำง่ายๆ ไม่ยากเลยแต่ว่าให้เด็กๆจดด้วยนะไม่ต้องจดตัวที่เป็นอักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะมันจะมี คำอ่านให้เด็กๆใช่ไหมคะแล้วก็มีคำแปลความหมายนั่นเองใช่ไหมให้เด็กๆจดไว้ด้วยเตรียมสมุดมาหรือยัง เตรียมสมุดไว้เลย
เรียนค่ะ
เตรียมแล้วนะเดี๋ยวคุณครูจะมีให้ตอบคำถามด้วยนะว่าคำนี้แปลว่าอะไร เพราะฉะนั้นให้เด็กๆจดไว้ด้วยนะ โอเคไหมคะ
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อม ตื่นเต้นสุด
พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ โอเค เราจะเรียนคำทักทายภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะคำแรก เป็นคำว่าสวัสดีตอนเช้าใช่ไหมคะภาษาญี่ปุ่นก็จะ แบ่งออกเป็น3ช่วงเวลาเหมือนกันจะมีสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนกลางวันหรือตอนบ่ายหรือสวัสดีตอนเย็นใช่ไหมคะเราจะใช้
อันนี้สวัสดีตอนเช้า
คำพูดที่ต่างกันออกไป แต่ละช่วงเวลา เขาไม่ได้ระบุว่าช่วงเวลานี้ เราจะใช้ช่วงเวลา ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเขาไม่ได้ระบุ แต่เขาให้ เอาความรู้สึกของเรา ความรู้สึกของเราว่าเวลาเนี้ยยัง รู้สึกว่ายังเช้าอยู่ เราก็จะใช้คำที่พูดในตอนเช้า โอเคไหมคะคำแรกสวัสดี
おはようございます。
พูดว่าโอไฮโยโกไซมัสลองพูดสิคะ
โอยะ
โอไฮโอ
おはよう。
โอไฮโอโกไซ
おはようございます。
โอไฮโอ
ไฮโยโกไซมัส
おはようございます。
おはようございます。
โอไฮโยโกไซมัส
โอไฮโอโอไฮโอございます。
ฮะโยโกไซมัส
おはようございます。
โอไฮโอโกไซมัส
แต่ว่าอันนี้เป็นคำที่สุภาพใช่ไหมคะ
おはようございます。
เวลาเด็กๆพูด
おはようございます。
กับเพื่อน อันนี้เป็นคำที่เวลาเราพูดกับผู้ใหญ่ พูดกับคุณครูผู้ที่มีอายุมากกว่า เราจะต้องมีคำว่าโกไซมัสไปด้วย แต่ถ้าเราพูดกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว คนในครอบครัวหรือคนสนิท ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือน้องใช่ไหมคะ ให้พูดแค่ว่าโอไฮโย ลองพูดสิคะโอไฮโย
おはよう。
โอไฮโย
おはよう。
おはよう。
โอไฮโยแปลว่าสวัสดีตอนเช้าเหมือนกัน
おはよう。
แต่เราจะพูดเฉพาะ
おはよ
ในครอบครัวหรือเพื่อนหรือคนสนิทเท่านั้นไม่สามารถพูดได้กับผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่า เปรียบเหมือนของเราก็คือ สวัสดี เพื่อนสวัสดี สวัสดีนะเปรียบเสมือนเป็นแบบนี้ แต่ถ้าพูดกับผู้ใหญ่ต้องพูดโอไฮโยโกไซมัสจะแปลว่าสวัสดีที่มีคำที่นอบน้อมขึ้นมา โอเคไหมคะ
อย่างเช่นเติมคำว่าครับไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เหมือนกับโกไซมัสก็เหมือนกับพูดนอบน้อมแบบเติมคำว่าครับเติมคำว่าค่ะไปด้วย
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะเหมือนกันเลยเหมือนเราเติมคำว่าครับค่ะเข้าไปนั่นเองคำว่าโกไซมัสแต่กับเพื่อนเราไม่จำเป็นจะต้องพูดแบบเต็มใช่ไหมคะเราพูดแค่โอไฮโยอย่างตอนเช้าเราเจอเพื่อนเรามาโรงเรียนเราทักทายเพื่อนใช่ไหมคะพูดเลยโอไฮโย แปลว่าสวัสดีตอนเช้าใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเจอเพื่อน ห้องอื่น ทั้งวันเรายังไม่ได้เจอกันเลยเรามาเจอช่วงที่ใกล้เวลาเที่ยงเราสามารถพูดโอไฮโยได้ไหมได้นะคะไม่ใช่เฉพาะพูดเฉพาะตอนเช้าแต่เป็นการพูดเมื่อต่อเมื่อเราเจอหน้ากันครั้งแรกก็สามารถพูดได้โอเคไหมคะ จดไว้เลยจดไว้หรือยัง
โอเค จด
เจอแล้วค่ะ
โอเคค่ะไม่ต้องจดเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะเพราะว่ามันจะ ยากเรายังไม่เคยเขียนใช่ไหมให้จดเป็นคำอ่านที่คุณครูใส่ไว้ให้โอเคไหมคะ ต่อไปคำต่อไปเรามาดูอันนี้สวัสดีตอนเช้าไปละ
โอเคครับ
เราก็มาสวัสดีตอนกลางวันสวัสดีตอนกลางวันพูดว่าคอนนิจิวะ こんにちはลองพูดพร้อมกันสิคะ
こんにちは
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 อันนี้จะ
こんにちは
こんにちはおやすみ
กับ
こんにちは
こんにちは
こんにちはสามารถพูดได้กับทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคุณครูหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่า
おやす
おはようございますจะต้องเติมございますใช่ไหมคะ แต่こんにちはไม่ต้องเติมこんにちはございますไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเติมจะเป็นแค่บางคำที่จะต้องเติมเพื่อให้เป็นคำนอบน้อมแล้วก็สุภาพมากขึ้น โอเคไหมคะจดไว้เลยこんにちは
こんにちは
ไปด้วยこんにちはโอเค เรียบร้อยไหมคะ ใครเรียบร้อยแล้วบอกคุณครูด้วย เรียบร้อยไหมเอ่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหนลองพูดให้คุณครูฟังอีกหนึ่งรอบสิคะこんにちは
こんにちは
こんにちは
คนแอบ
こんにちは
จิวะ
こんにちは
จิวะ
โอเค ต่อไปเรามาดูคำต่อไป ทีนี้เราสวัสดีตอนกลางวันแล้ว ก็มีสวัสดีตอนเย็นสวัสดีตอนเย็นพูดว่าคมบังวะคมบังวะ
บังวะ
ลองพูดพร้อมกันนะคะ
คมบังวะ
คมบังวะ
คงบังวะ
โอเค
คงบัง
จดไว้เลยนะ
คงบังวะคง
คมบังวะโอเค
คงบังวะคงบัง
ยากไหมคะเด็ก
ไม่ยาก
ๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ ทีนี้เราสามารถเอาไว้ทักทายเพื่อนได้แล้วนะ ใช่ไหม ตอนเช้าเวลาเรามาเจอเพื่อนเราจะพูดว่าอะไรคะ
โอไฮโย
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมมากเลยค่ะโอไฮโยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเจอคุณครูล่ะ เราบอกโอไฮโยแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เราจะต้องพูดว่าอะไรคะ
โอไฮโยโกไซมัส
โอไฮโย
โกไซมัสไซมัสเติมคำว่า
โอไฮ
ด้วย
โอเค ต่อไปทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ คมบังว่า
คมบังวะ
คะ
บังวะคมบังวะ
แปลว่าอะไรเอ่ย
คมบังวะสวัสดีตอนเย็น
สวัสดีตอนเย็นใครขีดเขียนหน้าจอไม่เขียนนะคะต่อไปคำต่อไป ทีนี้คุณครูมีให้เด็กๆมาตอบ คุณครูจะมีคำแปลเป็นภาษาไทย ให้เด็กๆตอบว่าคำนี้พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรโอเคไหม ถ้าใครจดไว้ก็จะตอบได้ แต่ถ้าใครไม่จดไว้อาจจะ เอ๊ะอะไรนะเฮ้ยคำไหนกันแน่นะ อาจจะเกิดความสับสนได้ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เรามาดูคำที่หนึ่งคำว่า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าพูดว่าอะไรคะ
โอไฮโอ
โอไฮโอ
โอไฮโอหรือไม่ก็โอไฮโอ
โอไฮโอ
โอไฮโอโอไฮโอโกไซมา
มา โกไซมา
โอไฮโอโก
ถูกไหมเอ่ย
โอไฮโอโกไซ
ถูกต้องโอไฮโอโกไซมาหรือถ้าเราพูดกับเพื่อนพูดว่าอะไรคะ
โอไฮโอ
โอไฮโอ
โอเคต่อไปคำต่อไป สวัสดีตอนกลางวัน
こんにちは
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 เยี่ยม
こんにちはこんにちは
คนนิจิวะต่อไปสวัสดีตอนเย็น
こんばんは
อ๋อเก่งมากค่ะ
คมบัง
こんにちはこんばんは
โอเค เยี่ยมมากอ้าวต่อไปทีนี้ เราก็มีเหมือนกัน ของเราเวลาเราจะนอนเราจะบอกว่าอะไรคะ
こんばんは
ใช่ไหมคะราตรีสวัสดิ์ใช่ไหมเอ่ยอันนี้ภาษาญี่ปุ่นก็มีนะคะโอยาสุมินาไซ
โอยาซุมินาไซ
โอยาสุมินาไซโอยาสุมินาไซโอยาสุมินาไซแต่เหมือนกันเลย เหมือนกับคำว่าโอไฮโยเลย สามารถพูดย่อลงมาได้อีกสามารถพูดย่อลงมา แต่จะใช้พูดกับคนสนิทหรือคนในครอบครัวเหมือนกันเหมือนคำว่าโอไฮโยเลย เอ๊ะจะเหลือ
โอยาซึมิ
ใครเดาได้บ้างว่าถ้าพูดกับคนในครอบครัวจะพูดแค่ไหน
โอยาซึมิ
เก่งมากถ้าเราพูดกับคนในครอบครัวใช่ไหมคะ จะพูดแค่โอยาสุมิโอยาสุมิใช่ไหม ก็ตัดนาไซออกแต่ถ้าพูดกับผู้ใหญ่หรือให้มันอ่อนน้อมขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็จะพูดว่าโอยาสุมินาไซแปลว่า ราตรีสวัสดิ์หรือว่าฝันดี โอเคไหมเอ่ยเรามาดูคำต่อไป เห็นไหมอันนี้ก็คือที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะโอยาสุมิพูดกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนใช่ไหมคะ หรือคนสนิทนั่นเองต่อไปอันนี้เป็นคำที่เมื่อเราเจอเพื่อนใหม่ หรือเราเพิ่งเจอกัน อยากรู้จักกันเราก็จะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักใช่ไหมคะ เราจะพูดว่าฮาจิเมะมาชิเตะฮาจิเมะมาชิเตะฮาจิเมะมาชิเตะ
มา
ของขวัญไหมคะ
ไปไหนมา
คำนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึงใช่ไหมฮาจิเมะมาชิเตะ ฮาจิเมะมาชิเตะฮาจิเมะมาชิเตะลองพูดพร้อมกันสิคะ
はじめまはじめま
ฮะ
はじめまして。
ฮาจิเมะมาชิเตะแปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักก็เป็นการเราอาจจะเจอเพื่อนใหม่ในครั้งแรกใช่ไหมคะเราก็ยินดีที่ได้รู้จักนะเราก็พูดฮาจิเมะมาชิเตะ อาจจะเป็นเพื่อนต่างห้องที่เรา เพิ่งเคยได้คุยกันและเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันนะเป็นเพื่อนกันนะเราก็สามารถพูดได้ยินดีที่ได้รู้จักนะฮาจิเมะมาชิเตะ หรือเราอาจจะแนะนำตัวเองให้กับคนอื่นได้รู้จักก็สามารถพูดคำนี้ได้ฮาจิเมะมาชิเตะ แล้วก็แนะนำตัวเองบอกชื่อตัวเองไปว่าตัวเองชื่ออะไร คะโอเค เรียบร้อยไหมเอ่ย ยากไหมคะ คำนี้อาจจะยาวนิดนึงใช่ไหม แต่ไม่ยากเลย โอเคคุณครูไปคำต่อไปแล้วนะ ต่อไป ต่อไป อันนี้เป็นคำที่เวลาเราจะกลับบ้านใช่ไหมคะตอนเย็นอย่างเช่นตอนเย็นเราเลิกเรียนแล้วเราก็สามารถพูดกับเพื่อนในห้องของเราว่ามาตาอาชิตะ มาตาอาชิตะแปลว่า แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ เราจะพูดว่ามาตาอาชิตะ ลองพูดพร้อมกันสิคะ
また明日。
มาตะ ตะ
มาตาอาชิตะ แปลว่าเจอกันพรุ่งนี้นะ อย่างเช่นตอนเย็นใช่ไหมคะเรา ผู้ปกครองมารับแล้วเราก็สามารถบอกเพื่อนได้เลยมาตาอาชิตะ ไม่ยากไม่ยาก โอเคคุณครูไปคำต่อไปแล้วนะ โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทายคำเหมือนเดิมเลย คำว่าราตรีสวัสดิ์พูดว่าอะไรเอ่ย
อายาสมินาไซ
เก่งมากแล้วถ้าเราพูดกับคนในครอบครัวล่ะคะเราจะพูดว่าอะไรคะ
โอยาซูมิ
อายาซุมิ
โอยาซุมิ
โอยาซูมิ
โอ เค
โอยาซุมิ
เยี่ยมมากโอยาสุมิหรือโอยาสุมินาไซนั่นเองใช่ไหมเอ่ยถูกไหม ถูกแต่คุณครูยกตัวอย่างโอยาสุมิมาใช่ไหมคะต่อไปยินดีที่ได้รู้จัก
ฮาจิเมะมาชิเตะ
อะไรนะ
ฮาจิเมะมาชิเตะ
โอเค ถูกต้องเก่งมากชิเมมาชิเตะแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนั่นเองต่อไปเจอกันพรุ่งนี้นะ
มา
มาตะ
มาตาอาชิตะ
ถูกต้องค่ะเยี่ยมมาก
มาตาอาชิตะ
ตัวเองหน่อยเก่งมากเลยค่ะ โจสุเดสเน่ มาตะอาชิตะ มาตะอาชิตะแปลว่าเจอกันพรุ่งนี้นะ ต่อไป คำต่อไป อันนี้เด็กๆเคยได้ยินไหมเอ่ยใครที่ชอบดูการ์ตูนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะ
เคย
ซโยนาระ แปลว่า
โดราเอมอนบ่อยมาก
ลาก่อน
แต่
ดาบพิฆาตอสูร
เราจะไม่ใช้กับเพื่อนหรือกับคนที่เราเจอกันทุกวันนะคะและคำนี้เราจะใช้เมื่อเจอกับคนที่เราอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วก็ใช้คำว่าลาก่อนใช่ไหมคะจะใช้คำว่าซโยนาระแต่ถ้ากับเพื่อนหรือกับคนในครอบครัว หรือกับเพื่อนสนิทเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่าซโยนาระเลยเพราะเราเจอกันทุกวันใช่ไหมคะเราจะใช้ว่ามาตาอาชิตะใช่ไหมเอ่ย แต่ซโยนาระนี่เอาไว้ใช้กับคนที่เราจะไม่ได้เจอกันอีกที่จะต้องอยู่ไกลกันหรืออยู่ห่างกัน ถึงจะใช้ว่าซโยนาระโอเคไหมคะ
โดราเอมอนเดอะมูฟวี่
ซโยนาระ โอเคต่อไป อันนี้เด็กๆเคยได้ยินคุณครูคิดว่าเวลาเราเข้าอาหารร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เด็กๆจะเคยได้ยินคำนี้อิรัชชัยมาเซ เคยได้ยินไหมเอ่ย
เคย
ใครเคยไปทานอาหารญี่ปุ่นอย่างเช่น
เคยในโฆษณา Shopee
มีใช่ไหมในโฆษณาก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างเช่นอะไรนะ
ผมเคยได้ยินในคลิปคาเฟ่แมว
ใช่ไหม
ร้านโอมากาเสะ
ใช่อิราชัยมาเซ ลองพูดพร้อมกันสิคะ
いらっしゃいま
いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
แปล เชิญเข้ามาเลย
ませ
เวลาเราพูดเราจะ
いらっしゃいませ。
โค้งคำนับตัวลงไปด้วยใช่ไหมคะ เพื่อความอ่อนน้อม แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะทำไมคะ พนมมือไหว้แล้วก็ก้มหัวลงไปด้วยใช่ไหมคะ แต่คนญี่ปุ่นไม่พนมมือแต่จะใช้วิธีการก้มหัวเหมือนกัน แล้วก็พูดอิราชัยมาเซ แปลว่าเชิญเข้ามาเลย คำนี้เราจะได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมคะ โอเค ทันไหมคะเด็กๆ
ทันครับ
โอเคค่ะ คุณครูไปคำต่อไปนะ ต่อไป เวลาเราเข้าไปในร้านแล้ว เขาพูดว่าอิราชัยมาเซ ทีนี้เวลาเราได้รับการที่เพื่อนๆหรือใครทำอะไรให้เรา เราจะต้องพูดคำว่าขอบคุณด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่น เพื่อนให้เรายืมดินสอ ยืมปากกา หรือยืมอุปกรณ์การเรียน เราต้องขอบคุณเพื่อน เราจะต้องรู้จักคำขอโทษคำขอบคุณด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะคำขอบคุณภาษาญี่ปุ่นก็พูดว่าอาริกาโตโกไซมัส อาริกาโตโกไซมัสลองพูดพร้อมกันสิคะ
อาริกาโต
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 อาริกาโตโกไซมัส
โตโกไซมัส
อาริกาโตโกไซมัส
เวลาเด็กๆพูดกับเพื่อนไม่ต้องพูดยาวแบบนี้
โตโกไซมัส
พูดแค่ว่าอะไร ตัดคำไหน
อาริกาโต
อาริกาโต
เก่งมาก เราสามารถพูดกับคนสนิทหรือเพื่อนแค่อาริกาโตได้เลย อย่างเช่น ฉันไม่มีดินสอ ฉันขอยืมได้ไหม เพื่อนบอกได้สิ ให้เรายืมใช่ไหมคะ เราก็พูดขอบคุณกับเพื่อนอาริกาโต แปลว่าขอบคุณนั่นเอง โอเคไหมเอ่ย ทีนี้ต่อไปเรามาดูคำต่อไป อันนี้แปลว่าขอบคุณหรือว่าขอบใจใช้สำหรับเพื่อนใช่ไหมคะอาริกาโต ใช้สำหรับเพื่อนของเรา
อาริกาโต
ใช่โอเค ทีนี้เรามาดู ขอบคุณขอบใจพูดว่าอะไรคะ
อาริกาโตอาริกาโต
อาริกาโตโอเค
อาริกาโต
ถูกต้อง ต่อไป เชิญเข้ามา
อิราชัยมาเซ
โอเคเยี่ยมมาก
อิราชัยมา
เซ ต่อไป ลาก่อน
ซาโยนาระ
ซาโยนาระ
โอเค
ไซ
โยนาระ
ถูกไหมเอ่ย
さよなら
ต้อง ถูกต้อง ต่อไป เมื่อเราทำผิดต่อเพื่อนอาจจะเผลอเดินไปเหยียบเท้าเพื่อนหรือเดินชนเพื่อนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเราทำผิดเราจะต้องรู้จักคำว่าขอโทษใช่ไหมคะ เราทำผิดเราจะต้องพูดขอโทษ ไม่ใช่ว่า ไม่ขอโทษแล้วก็ทำเป็นก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมแบบนี้ไม่โอเคนะคะ เมื่อเราทำผิดเราจะต้องรู้จักคำว่าขอโทษคำว่าขอโทษภาษาญี่ปุ่นพูดว่าすみませんすみませんลองพูดสิคะ
すみません
すみませんแปลว่า ขอโทษนั่นเองโอเคไม่ยากใช่ไหมคะ ง่าย
ยาก
ต่อไปคำต่อไปคำต่อไปนะคะคำว่าสุมิมาเซนก็
โกเมนาไซ
โกเมนนาไซก็แปลว่าขอโทษเหมือนกัน
โกเมนา
แต่ว่า
โกเมนาไซ
โกเมนาไซ
คุณลูกคำเลยอะ
โกเมนนาไซจะทำไมกว่า
สุภาพกว่า
ใช่ถูกต้องจะสุภาพ
สุภาพกว่า
จะเอาไว้พูดกับผู้ที่ทำไมคะ
ผู้ใหญ่
ใช่ถูกต้อง
ผู้ใหญ่
สุมิมาเซนจะพูดกับเพื่อนใช่ไหม แต่ถ้าจะให้คำสุภาพกว่าพูดกับผู้ใหญ่ต้องพูดว่าโกเมนนาไซโกเมนนาไซ
เมนาไซ
ขอโทษครับ หรือขอโทษค่ะ ใช่ไหมคะโอเค ใครขีดเขียนหน้าจอ
ไม่ใช่ผมครับ
ไม่ขีดเขียนหน้าจอนะคะ เพราะว่าถ้าเราขีดเขียนหน้าจอเราจะรบกวนเพื่อนคนอื่น ๆอีกหลายคนเลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ต่อไปคำต่อไป เวลาเรา
เจ
พูดขอโทษเมื่อทำผิดแล้วเราก็จะต้องทำไมคะ ยกโทษให้เพื่อน
โยเจ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เราไม่ได้โกรธเพราะเรารู้ว่าเพื่อนไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่าไดจบูเดส
ไดจบุเดส
ใช่ไดโจบุเดสไม่เป็นไร
ไดจบุเดส ไดจบุเดส
大丈夫です。
นะ บุเดส นี่มา ไดโจบุเดส
เคยเห็นในการ์ตูนมันตัดเดสออกเหลือแค่ไดโจบุ
ใช่เขาจะใช้คำที่ทำไมคะ สั้นแล้วก็กระชับมากขึ้น
นั่น
ไดโจบุก็ได้ ไม่ต้องมีเดสก็ได้เหมือนกันไดโจบุ แต่ไดโจบุเราไม่สามารถพูดกับใครได้ ใช่ไหมเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ไดโจบุเราสามารถพูดกับเพื่อนได้ แต่จะให้พูดกับคุณครูไดโจบุแบบนี้ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้
ได
นะ
้
เราจะต้องแสดงความ สุภาพ
ไดโจบุเดส
อ่อนน้อมด้วย คนญี่ปุ่นจะถือเรื่องความอ่อนน้อมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคำต่อไปนะ ทีนี้เรามาตอบเหมือนเดิมเลย ขอโทษพูดว่าอะไรนะ
ขอโทษ
すみません。
สุมิมาเซ
กุเมมาเซ
หรือคำว่าอะไรนะ
กุเมมาเซ
ごめんな
โกเมนนาไซใช่ไหม
กุเมมาไซ กุเมนาซา
สุมิมาเซนหรือโกเมนนาไซ ต่อไปไม่เป็นไร
ทักทายภาษาญี่ปุ่น
ไดโจบุ
大丈夫。
ไดโจบุ
大丈夫。
ไดโจบุไดโจบุ
ถูกไหมเอ่ยถูกต้อง
大丈夫。
ต่อไป
大丈夫。
ขอโทษครับหรือค่ะ ก็เหมือนกับ
ごめんなさい。ごめんなさい。
มากกว่า
ごめんなさい。
โกเมนะไซโกเมนะไซ
ใช่
โอเค ตอบอ่ะ ทีนี้ เราก็ จบ เราก็จบใช่ไหมคะ จบ ภาษาญี่ปุ่นไว้ เท่านี้ใช่ไหมเอ่ย ยากไหมเอ่ย ยากไหมคะ
ไม่ยากเพราะมีแต่คำคุ้นๆทั้งนั้นเลยเคย
ไม่ยาก
ไม่ยากใช่
ได้ยินมาหมด
ไม่มี
ไหมมี
เลย
แต่คำที่
แต่คำ
ยากก็ไม่ง่าย
รู้
ง่ายใช่ไหมเอ่ย
ง่ายหมดเลย
ง่ายหมดเลยใช่ไหม
เพราะว่าเคยได้ยินมาแล้ว ง่ายแต่บางคำก็ยากอ่ะ
ไป บางคำก็ยากใช่ไหมคะเพราะว่ามันค่อนข้างยาวใช่ไหมคะ
ยาก
บางคำก็ยากใช่ไหมบางคำก็ง่าย
ง่ายมาก
ที่เด็กๆเคยได้ยินอาจจะได้ยินจากในไหนในการ์ตูน
ในการ์ตูน
เอ่ย
ในการ์ตูนใน YouTube
ในการ์ตูนหรือใน YouTube ใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูเลือกเอาคำที่เด็กๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็สามารถพูดทักทายกับเพื่อนๆได้
นาริกาโตโกไซมัส
ไปพูดกับเพื่อนๆได้เลยนะตอนเช้าเวลาเราเจอเพื่อนก็เอาให้โย โอไฮโย
いらっしゃいませ。
อย่างเช่นตอนกลับบ้านมาตาอาชิตา ใช่ไหมเอ่ย ได้ไหม
อีละใจมาเส
いらっしゃいませ
ยังไม่ได้กูได้ใส่
แต่ว่า いらっしゃいませจะใช้พูด ส่วนมากจะใช้กับร้านอาหารหรือเป็นร้านค้าใช่ไหมคะ จะพูดいらっしゃいませโอเคไหมเอ่ย ไม่ยาก
อีละชัยมาเส
สนุกไหมเอ่ย
สนุกสนุกมาก
สนุก
สนุก
เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูจะนำ อะไรมาให้
ไม่อยากเรียนวิชาอื่นเลยอยากเรียนแค่วิชาเนี้ย
สนุกครับ
อยากเรียนแค่วิชานี้เหรอคะ
เกินเกินเกิน
จะเล่น
สนุกใช่ไหมเดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูเอามาให้เรียนเพิ่มดีไหมคะ แต่ว่าครั้งหน้าจะเป็นคำอะไรดีล่ะ
ไม่
เดี๋ยวเรามารอดูกันโอเคไหมคะ เดี๋ยววันนี้ คุณครูจะขอจบการเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นไว้เพียงเท่านี้ โอเคไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า โอเคไหมเอ่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบาย
บาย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 
บ๊าย บายบาย
บายบายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย บาย